บริษัท ริชโกลด์ บิวตี้ แอนด์ เฮลธ์ จำกัด คว้า 3 รางวัลใหญ่แห่งปี การันตีคุณภาพ สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือ สวทน ร่วมกับเครือข่ายสมัชชาสมาคมชมรมทั่วประเทศ ร่วมกันจัดงานมอบรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ให้แก่บุคคล องค์กรธุรกิจ ผู้บริหารแบรนด์สินค้าที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงสุด ไปเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ณ หอประชุมกานตรัตน์กองทัพอากาศ โดยมีหม่อมหลวงชาญโชติ ชมพูนุช ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล โดยมีบริษัท ริชโกลด์ บิวตี้ แอนด์ เฮลธ์ จำกัด โรงงานรับผลิตอาหารเสริมและให้คำปรึกษาในการสร้างแบรนด์ ด้วยกระบวนการผลิตมาตรฐาน GMP พร้อมจดอย.ให้กับผู้ที่สนใจอยากลงทุนทำธุรกิจ และมีแบรนด์เป็นของตัวเอง ภายใต้การบริหารงานโดยคุณธนพร พูลผล กรรมการผู้จัดการ ได้ถูกคัดเลือกให้รับรางวัลถึง 3 รางวัลใหญ่คือ รางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์แบรนด์ดีเด่นปีที่ 10 ประจำปี 2568 หรือ Top Brand Award 2025 รางวัล Brand Top Award 2025 จากโครงการธุรกิจก้าวไกลสู่สากล และรางวัลสุดยอดธุรกิจผลิตภัณฑ์ Branding Award 2025 จากโครงการขับเคลื่อนพัฒนาธุรกิจ
ธนพร พูลผลค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Risco Beauty and Health จำกัดค่ะ
สุภการมณีวงศ์ค่ะ เป็นเลขาของคุณธนพรนะคะ
ครับผมรองศาสตราจารย์ดรกรวินวิทย์บุญพิสุทธินันท์ครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะถามความรู้สึกสักนิดนึงค่ะวันนี้มารับรางวัลเห็นว่าเป็นครั้งที่4แล้วด้วยเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็บริษัท Risco ค่ะ Beauty and Health เนี่ยได้รับรางวัลเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ ของเราเนี่ยก็ประกอบธุรกิจอาหารเสริมนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจในการผลิตของบริษัท Risco ของเรานะคะ และบริษัท Risco ของเราเนี่ยตอนนี้ก็จะมีนวัตกรรมที่จับมือกับอาจารย์นะคะ ของราชมงคลเนี่ยเข้ามาทำนวัตกรรมใหม่เพิ่มเติมค่ะ
อย่างตัวอาจารย์เองค่ะพอได้มาร่วม เป็น partner เนาะกับทางบริษัทอาจารย์ได้มีการนำนวัตกรรมอะไรยังไงมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับคนที่อยากมีธุรกิจอาหารเสริมของตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับก็ในสำหรับส่วนของมหาลัยเองนะครับก็คือจะเป็นแหล่งรวบรวมในเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆที่จะเอามาใช้ทางด้าน เครื่องสำอางทางด้านอาหารเสริมพวกเนี้ยครับแล้วทีนี้เราได้มีการที่นำนักศึกษาครับเข้ามาได้ฝึกงานกับทางบริษัทนะครับแล้วทีนี้นักศึกษาก็ได้สร้างเขาเรียกว่าสร้างนวัตกรรมสินค้าอะไรใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ให้กับทางบริษัททีนี้ในฐานะที่เป็นอาจารย์เนี่ยเราก็ได้มีการช่วย guideline ให้นักศึกษานะครับในเรื่องของแนะนำนวัตกรรมอะไรที่มันมีความแปลกใหม่ในท้องตลาดแล้วก็ในเรื่องของทั้งความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของทางด้านประสิทธิภาพของตัว Product ให้ทางกับทางบริษัทครับแล้วก็มีความ ดีใจนะครับยินดีกับทางบริษัทด้วยที่ได้รับรางวัลนี้ครับ
ใช่ค่ะ
อย่างตัวอาจารย์เองอาจารย์มองว่าตอนนี้นวัตกรรมไทยอ่ะเราพัฒนาไปถึงในระดับไหนได้แล้วพอจะสู้กับต่างชาติยังไงได้บ้างคะ
โอ้ความจริงของเราถือว่าเป็น World Class ได้เลยนะครับในฐานะของอาจารย์เองเนี่ยความจริงเนี่ยเราได้มีการ ทำวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมานะครับเป็นตัว Product เนี่ยเราได้มีการไปประกวดที่ต่างประเทศด้วยซึ่งการไปต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้ไปเองนะครับเราไปกับหน่วยงานวชครับสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับซึ่งเราไปกับทางวชเนี่ยซึ่งเราก็ได้ไปรับรางวัลเขาเรียกว่ารางวัลนวัตกรรมจากต่างประเทศมาเราได้เหรียญทองมานะครับ
ใช่
อย่างทางเลขาค่ะการที่ได้มาร่วมผนึกกำลังกันกับทางอาจารย์มันจะเสริมแกร่งให้กับโรงงานเรายังไงบ้างคะ
คือตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่านวัตกรรมที่อาจารย์ได้รับมาค่ะทางบริษัทเรายังไม่ได้มีการโปรโมทแต่ว่าเริ่มจะโปรโมทในปีหน้าเนี่ยค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าและคู่ค้าทุกท่านนะคะที่ให้ความไว้วางใจกับบริษัทริสโกเสมอมาค่ะ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการผลิตอาหารเสริมเริ่มต้นขั้นต่ำอยู่ที่500ชิ้นนะคะราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะสนใจก็ ติดต่อมาทางเพจได้เลยนะคะเป็นเพจบริษัท รับผลิตอาหารเสริมสร้างแบรนด์สินค้าบริษัท Risco Beauty and Health จำกัดนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ feedback ของทางโรงงานเป็นไงบ้าง
feedback ของทางโรงงานตอนนี้ใช่ไหมคะยอดขาย พุ่งมาเลยตั้งแต่มีอาจารย์เข้ามาทำนวัตกรรมด้วยเพราะว่าตอนนี้ของเราเนี่ยได้รับทั้งหมด2เหรียญใช่ไหมคะมีของมาเลเซียแล้วก็
อืม ใช่ครับที่ไทย ที่จีนเซี่ยงไฮ้
ที่จีนเซี่ยงไฮ้ค่ะ
อืมงั้นแสดงว่าตอนนี้ก็คือจากต่างประเทศก็คือเราก็หันมาสนใจโรงงานเราเยอะเหมือนกัน
ที่เป็น ใช่ค่ะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราไปทำการตลาดที่ลาวแต่ตอนเนี้ยค่ะเราทำนวัตกรรมมาเนี่ยก็ที่ไปประกวดที่ของมาเลเซียก็ได้รับเหรียญทอง นะคะแล้วก็ของจีนก็จะเป็นนาโน
ครับเป็นเกี่ยวข้องกับเครื่องสำอางด้วยครับไม่ทำไม่ได้เฉพาะเรื่องของ
ใช่ค่ะ
อาหารเสริมอย่างเดียวเราจะเป็นฉีกลายมาเรื่องของเครื่องสำอางด้วย
อาหารเสริมเดียว ใช่ค่ะ
สำหรับประเทศไทยเองเขาเรียกว่ากระแสตอบรับหรือการอยากที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็ ช่วงตอนนี้ใช่ไหมก็มาดีนะคะเทรนด์เครื่องเทรนด์อาหารเสริมก็ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นที่มาดีเนี่ยจะเป็นตัวผงชงดื่ม อันเนี้ยมาดีเลยแล้วก็รองมาเนี่ยจะเป็นตัว ควบคุมน้ำหนักเนาะ
อา
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวอาหารเสริม softgel ค่ะที่เป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยมาดีเลย
สำหรับตัวผู้บริหารเองอยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังลังเลและยังรู้สึกว่าเฮ้ย ในสถานการณ์ช่วงเนี้ยมันคุ้มไหมที่เราจะลงทุนทำธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของเราเนี่ยบอกเลยว่าราคาหลักหมื่นเริ่มต้นอยู่ที่500ชิ้นนะคะอยู่ที่49,999บาท50,000มีเงินทอน แล้วก็ของเราเนี่ยจะฟรีออกแบบให้ ถ้าท่านใดไม่กังวลใจบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลใจเลย เริ่มต้นอยู่ที่ 500 ก็สามารถ ทำได้แล้ว ของเราปิดจบได้ที่โรงงานบริษัทริชโกลด์ได้เลยค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยมี อะไรนะสตูดิโอแล้วก็มีบริการไลฟ์ให้ด้วย
เรียกได้ว่าถ้ามารู้
ค่ะ ปิดจบที่
ครบ
เขาเรียกว่า
เดียว
วงจร
รู้จบที่เดียว
ใช่ค่ะ
<chuckles>
เลยค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่องทางก็เมื่อสักครู่พูดไปแล้วนะคะ จะเป็นเพจบริษัทนะคะ เป็นรับผลิตอาหารเสริม สร้างแบรนด์สินค้าของบริษัท Rich Gold Beauty and Health นะคะ